วันนี้เรามาดูเครื่องปริ้นนะครับ Fuji Xerox Document พี สองหกห้า ดี ดับเบิลยู นะครับ เราเปลี่ยนดำหมึกไปแล้วนะครับ แต่ว่าตัวเครื่องยังแจ้งเตือนว่า REPLACE DRUM นะครับ อันนี้เรา <coughs> จะต้องมารีเซ็ตที่เครื่องนะครับ อันดับแรกเปิดตัว <coughs> cover ออกนะครับ แล้วก็มันจะขึ้นตรงนี้ให้เรากดโอเคค้างเอาไว้นะครับ มันจะมีคำว่า drum unit นะครับ ตรงนี้เรากดโอเคเข้าไปได้เลยนะครับ แล้วมันจะมีคำว่า reset นะครับ ให้กดลูกศรขึ้น แล้วกด อ่า ที่เป็นลูกศรขึ้นนะครับ แล้วก็มันก็จะบอกให้เราปิดตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองดูว่าหายหรือเปล่า อ่ะ ขึ้นเครื่อง เครื่องขึ้น ready นะครับ อันนี้ก็คือใช้งานได้เรียบร้อยนะครับ เผื่อใครเจอปัญหาว่าเปลี่ยนดำหมึกมาแล้ว แต่ว่ามันยังขึ้น REPLACE DRUM นะครับ ก็ให้ทำโดยวิธีการนี้นะครับ เราจะได้ไม่ต้องเปลี่ยนดำใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับ